พ่อแม่ขาเห็ด โอ้ล่ะ โพดโพ คือมาอวบ ยังมีอีกนะยังมีอีกนะ ดอกนี้งามแม่ งามคักงามแม่ ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางซ้าย
เข้าป่าก่อนกลับบ้านใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เออใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เริ่มเข้า ฤดูหนาวแล้วพี่น้องค่ะไปเบิ่งว่าเห็ดมันสิออกบ่ เข้าป่าเก็บเห็ด ไปฝากคนอยู่บ้านค่ะ กลับไทยเนาะ ไม้เปลี่ยนสี ไปค่ะเราไปลุ้นกันเนาะ แดดดีหลายวันคงสิออกอยู่ เออ คงน่าจะออกอยู่ เราไปดูกัน แต่ว่า สิทันฝรั่งบ่ โอ้ยย่างขึ้นเขาเนี่ยเศร้าแหบแหบพี่น้อง ไปจ้ะ เจอแล้วสามดอกเลยจ้าหนึ่งดอก ปาดขา สองดอก อืม สามดอกแต่โดนแทะ เอาเก้ากับป้าแต่ว่าเฮามาเบิ่งขาเห็ด ใหญ่มากขาเห็ดพี่น้อง น้องจ๋าเฮาต้องฟ้าวเก็บเอาก็เพราะว่าคนเยอะมาก เพราะว่าฤดูกาลแล้ว ฤดูกาลเราแข่งกันเก็บป้านเบิ่งขานี่ อะรอดตาได้จังได้ โอ้นะ รอดตาได้จังไดพี่น้องดอกนี้โดนกิน โอ้ยแย่งๆกันกินกับสัตว์ เจ้าป่าเจ้าที่ค่ะพี่น้องค่ะ กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เอาคือเก่าค่ะ เลือกไม่ได้นะจ๊ะประเทศฝรั่งเศส ป้าดพี่น้อง สิ สิดูสิ ว้าว เห็ดไม่สวยแต่ว่าเอานะ พี่น่ะ พี่น่ะ แหม จุ่มละสามดอก นี่ค่ะมีคนเห็นเห็ดฝรั่งเขาบ่นั่งหาเห็ดเด้พี่น้องเขาย่าง เขาย่างเบิดไปเบิดมา ป๊าดดูขา ดูขาคุณเธอ ว้าวพี่น้อง ว้าวป๊าด เต็มหน้าจอเลย เต็มหน้าจอเต็มหน้าจอ โอ้ย นี่ ปิดหัว น้องจ๋า โอ้เห็ดหน้านี้แน่นจ้ะ แมงเยอะแต่แน่นนะ นะนะ สามดอก กินได้ เห็ดเกล็ดป่า บ่เอา ยิง บ่แซ่บ มันหืน มันขม โพด บ่เอาค่ะ เอาแต่เห็ดมันหวานนี่นี่นี่ดอกอ่อนๆโอ้ย ฮอยงัวเหยียบ คุณวัวเหยียบนะ ก็ ลกๆแบบเนี้ยฝรั่งเขาไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องเขาเจ้าบ่ค่อยก้ม นั่งก้มดูเห็ดเนี่ย ไม่ไม่ก้มเหมือนไทยคนไทยเขา อยู่ใต้หญ้าเต็มเลย ใต้ไม้ ค่ะ แน่นจ้ะ แน่นจ้ะ งามดอกโอ้ยขา นี่นอนอาบแดดรอเลยค่ะโอ้ยสวยมากเลย ดอกนี้สวยมากเลย ว้าว ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ว้าวว้าวว้าว สวยค่ะดอกเนี่ยขาแน่นเลย มองเคยขึ้นก็ขึ้นเนาะ มาสาเนี่ยก็ขึ้นเนาะ อ่อนเลย เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ทับหนาม ลืม ลืมเบิ่งหนาม โอ้ยสากน้ำเห็ดโอ้ยเจ็บ หลอดสายตาคนไทยไปได้ดอกพี่น้องว่า อันนี้เนาะ นี่ เอ้ยงามปลอม งามงามนี่พี่น้องดอกอ่อนๆเลย ตอนนี้เห็นอยู่สามดอกนะ คนดอกหนึ่งค่ะ เอาตอนกัน เดี๋ยวมันจะเหยียบ อ่อนๆเนี่ยแซ่บ โอ้ สวย เห็ดออกดีค่ะ เออมันเอา ฝนตกแล้วเอาแล้วมัน เดินดีๆเดี๋ยวเหยียบเห็ดโอ้ย มีดอกน้อยนะ มีดอกน้อยด้ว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 ย โดนแทะก็เอา โอ้ย ทำไม หัวหลุดนี้ ตะขา ใครใคร ใคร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  ดีใจง้อบ่เหยียบพี่น้องเอ้ยนะ อันนี้เน่า ดีเนาะงัวบ่เหยียบอันนั้นโดนเฮ้ยทำไมน่ารักจัง โอ้ยพี่งัวลงมาอีกแล้ว ไม่รู้จะลงมาทางไหน อุ้ย อุ้ย สงสัยคนเข้าป่านี่บ่ได้ค่ะ มื้อเช้างัวอยู่ทางนี้เลยบ่ เห็ดเต็มเลยจ้ะเดี๋ยวเด้อ คนถึงทางอีก ขึ้นกับเห็ดตูปู ตาหักแต่ อืมตาเดี๋ยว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 มีอีกอยู่เด้ อีกดอกใหญ่ๆค่ะ มันต้องขึ้นอีหลีจ้ะมัน ขึ้นอยู่กลางป่าหญ้า ว้าวนะ ว้าว นะ เอ้ย ตาหักบ่ วนมาหม่องเก่า วนมาที่เดิมที่เก่าขึ้นคือเก่าค่ะพี่น้องเห็นบ่ เออเห็นไหมเชื้อมันอยู่ใต้ดินจ้ะพี่น้องจ้ะเออ ถอน ข้างล่างมัน นี่ค่ะเสื่อมบ่ อืมอยู่ใต้ดินค่ะ นี่ ขึ้นคือเก่าค่ะทุกๆปีค่ะ มีดอกหนึ่ง มีดอกหนึ่ง พอเก็บมันยางไก่พี่น้อง มันเห็นเห็ด โอ้งามกำลังขึ้น อ่อน โอ้ยนั่นดอก มันอ่อนหลายกำลังขึ้นแม่พี่น้อง ค่ะ สามดอก ถูกเจ้าป่ากินไปครึ่งหนึ่ง ดอกนี้เจ้าป่าไม่เห็น โอ้ขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อแม่ขาเห็ด โอ้ล่ะ โผดโผคือมาอวบ แม่นพี่น้องล่ะ แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายหน่อยสิ ขาแม่ เนาะ แม่ เต็มหน้าจอ ป้าดพี่น้อง ยังมีอีกนะยังมีอีกนะ ดอกงามแม่ งามกับงามแม่ ป้าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางซ้ายก็มีทางขวาก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาเอาแฝดนี่ แฝดสองดอกนี่ ตรงนั้นเหลือแต่ขา โอ้โหแฝด แฝดแฝดอุ้ยเจ้าป่า เจ้าป่านี่พี่น้องค่ะเจ้าป่า รักษาเห็ด ตัวใหญ่แต่เธอพอจ้ะไป เฮ้ยมาแย่งกันกินนะเว้ย ขอจ้ะขอจ้ะ พี่น้องนะ อันนี้ เดี๋ยวตะขา ดูสิ โอ้ยังแน่นอยู่เอาอยู่เอาอยู่ เดี๋ยวเด้อยังไม่หมดนะค่ะ ยังไม่หมดนะ เก็บมันเหยียบเห็ด โอ้ยดอกหน่อยพุ่นเนาะมีดอกหนึ่ง เอาดอกไหนก่อนดี นั่นนะ ดอกหน่อยโพดบ่เห็นนะโอ้ยขาโอ้เจ้าป่าแมงตอมปาก ตัวใหญ่มันมีฟันก็กินจริงนะทะลุคักเจ้าทะลุค่ะฟันบ่มีโอ้เห็ดหลายจ้ะสงสัยเห็ดออกทุกที่เนาะก็เจ้าก็สิบ่สนใจป่านี่ตัวจริงค่ะเห็ดออกหลายป่าทุกที่เลยจนกลางป่าเธอเลยโอ้ยยังแน่นๆอยู่ค่ะนะคืองัวอยู่ในป่าคนบ่กล้าเข้าป่าแล้วค่ะเออเขาเจ้าก็ไปป่าที่บ่มีงัวเนาะเต็มแล้วค่ะโอ้ยคอคือหักหักคุณ